สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มนะคะ วันนี้ก็จะอยู่ที่บรรยากาศนอกบ้านนะคะก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาเล่าเกี่ยวกับ ธุรกิจอย่างหนึ่งที่แก้มเคยลองทำก็คือการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือปลูกผักในปุ๋ยน้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วการปลูกผักชนิดพวกนี้คือสามารถปลูกได้ทั้งในแบบปุ๋ยน้ำแล้วก็ลงดินนะคะ ผักก็จะกรอบเหมือนกันนะแล้วแต่การดูแลแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวแล้วคือแก้มชอบแบบคิดว่ามันจะสบายนึกออกไหมว่าเวลาเราเอาลงปุ๋ยน้ำแล้วเราไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวลองมาฟังกันว่าทำไมแก้มถึงแบบได้เลิกไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครคิดจะทำธุรกิจนี้นะคะ คุณจะต้องมี สถานที่ปลูกนั่นเอง เพราะว่าปลูกผักเนี่ยก็ต้องใช้ขนาดเนาะขนาดกว้างเลยแหละทุกคนเหมือนแก้มแบบเคยทำแคคตัสอะแคคตัสก็ใช้บริเวณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นผักของเราก็ต้องการแสงแดดเหมือนกันทุกคน ที่แก้มดูมานะคะ บางคนก็จะปลูกแบบว่าเขาเรียกอะไรอะแดดร้อยฝนร้อย ซึ่งกรณีนี้แก้มคิดว่านะจากที่แก้มทำมาก็คือ ปลูกได้ในฤดูหนาวค่ะ แต่ว่าฤดูร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นมามันไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันร้อนเกินไปเนาะแล้วก็จะมีกรณีที่แบบว่าทำโรงเรือนนะคะ คือแก้มอยากจะบอกว่าถ้าใครแบบว่าปลูกขายอ่ะมีโรงเรือนก็จะแบบดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าระบบน้ำอ่ะเนาะในส่วนตัวที่แก้มทำรอบนี้คือแก้มจะทำแบบเป็นกล่องค่ะทุกคนใส่กล่องโฟมนะคะ แล้วก็สับเปลี่ยนถุงพลาสติก แล้วก็เปลี่ยนปุ๋ยแบบนี้เองไปเรื่อยๆนะคะ การปลูกผักนะคะ ทุกคนถือว่ารวดเร็วมากๆนะคะ เป็นการลองผิดลองถูกประมาณ 2-3 เดือนทุกคน เพราะว่า แรกๆคือเหมือนกับว่าแก้มก็ฝึกเพาะแหละทุกคนว่าเฮ้ยมันจะเป็นเหมือนคนอื่นไหมนะคะ พอเราเพาะเสร็จก็ลองลงปลูกในปุ๋ยน้ำเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยในระยะเวลา 45 วันนี้นะคะ จริงๆแล้ว 45 วันคือขายผักได้เนาะแล้วก็อาจจะแบบ 35 วันแล้วแต่นะคะ ก็นั่นแหละลองดูนะคะ จนเรารู้สึกว่าประมาณ 2-3 เดือนเรามั่นใจแล้วว่าเราปลูกผักได้จริงนะคะ แก้มก็เลยลองเอากล่องลงทั้งหมดเลย 60 กล่องทุกคนนะคะ ตั้งใจแบบทำขายแบบเต็มที่เลยนะ ทำเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอะรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นแก้มก็แบบเริ่มลงโพสต์ขายทุกคนโพสต์ให้ทุกคนเห็นว่าแบบเราทำจริงนะ เราขายอยู่นะ เราปลูกอยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถแบบว่ามาติดตามมาสอบถามได้อะไรแบบนี้นะคะ แก้มก็แบบฝันใหญ่มากทุกคนเอาลงเพิ่มอีกเท่าตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่135 กล่องทุกคนคือ1สวนไปเลยนะคะ นี่เดี๋ยวแก้มเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้คือทำจริงเลยนะเริ่มปลูกนะคะ เริ่มคำนวณว่าเริ่มหมุนเวียนใน1สัปดาห์นะคะ เราจะเก็บผักกี่กล่องนะคะ สามารถขายได้อะไรยังไงนะคะ โอเคนะคะ นี่คือคำนวณคร่าวๆที่เล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่จะปลูกเนาะก็นั่นแหละ ได้สถานที่แล้วก็กำหนดว่าเราจะปลูกเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือเราก็ฝึกปลูกมาแล้วเนาะเรื่องต่อไปก็คือเรื่องพวกปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็ ถ้าซื้อปริมาณเยอะเราก็จะได้ราคาถูกลงนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยเนาะ แต่ว่าแก้มปลูกในกล่องโฟมนะทุกคนกล่องโฟมกล่องกุ้งนะคะเนาะประมาณนั้นเลยนะคะ แก้มคิดว่ามันก็เปลืองอยู่นะทุกคนเปลืองอยู่เดี๋ยวแก้มจะลองคำนวณให้ดู หลังจากเราได้บริเวณที่เราปลูกผักนะคะ ได้ปุ๋ยได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะในเรื่องของการดูแลนะคะ ทุกคนก็แน่นอนอยู่แล้วหน้าหนาว ไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนผักกรอบอร่อยมากนะคะ แล้วพอหลังจากหน้าหนาวนะคะ ก็จะต้องดูแลมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าหน้าร้อนไม่ต้องปลูก เพราะว่ามันปลูกไม่ได้แมลงมันเยอะใช่ไหมคะ ซึ่งของแก้มก็เอาอีกแล้วค่ะ ปัญหาคือของเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีโรงเรือนนะคะ แมลงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วเราจะต้องเข้าไปดูทุกๆวัน ซึ่งส่วนตัวแก้มไม่ค่อยได้เข้าไปดูทุกคนอาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้ามันแบบติดโรคนะคะ มันจะลามเร็วมากๆเลยนะคะ ซึ่งของแก้มก็ไม่ได้มีใครมาช่วยนะ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยจริงๆนะ ดูแลคนเดียวนะคะ ซึ่งก็เลยต้องลำบากนิดนึงนะคะ ซึ่งทุกคนเชื่อไหมตอนแรกแก้มคิดว่าแก้มปลูกผักไฮโดรโปนิกที่ใช้น้ำแล้วเราจะสบายนึกออกไหม คือสามารถเข้าไปดูได้อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าแก้มก็ทำงานต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ คิดว่าจะสบายจริงๆไม่สบายเลยนะทุกคนในการปลูกผักอ่ะ ซึ่ง130กล่องของแก้มมันเยอะเกินไปสำหรับแก้มนะคะ มีหลานเข้าไปช่วยนะ คือมันจะต้องมีการเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถุงพลาสติกด้วยนะคะ นั่นแหละใส่ปุ๋ยใหม่ เติมน้ำใหม่อะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วแก้มอยากแนะนำว่าคนที่ทำผักอ่ะ คือจะต้องได้ดูแล อาทิตย์หนึ่งต้องเข้าไปเกือบทุกวันเลยนะ วันเว้นวันก็ยังดีนะคะ ซึ่งแก้มแบบไม่เหมาะกับแก้มอ่ะ อาทิตย์ละครั้ง2ครั้งอ่ะ อาทิตย์ละครั้งไป เพราะว่ากลับบ้านอาทิตย์ละครั้งนะคะ ไม่เหมาะเลยสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ มันต้องดูแลจริงๆนะทุกคน ถ้าแมลงลงก็คือลามเร็วมาก ซึ่งแก้มเจออยู่ครั้งหนึ่ง ห่อเหี่ยวใจไปเหมือนกันว่าแบบโอ้โหตายแล้ว คือแมลงมันลงอ่ะทุกคน มันต้องได้ทิ้งทั้งสวนเลยนะคะ เพราะว่ามันลามเร็วมากนะคะ ดูไม่ทันกลับมาอาทิตย์หนึ่งคือลามทั้งสวนแล้วประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราดูแลแบบนี้แล้วนะทุกคนก็จะต้องมีการแบบเขาเรียกอะไรพ่นยาด้วยนะ จริงๆแล้วพ่นยาแมลงนะคะ ก็จะมีเขาเรียกอะไร น้ำควันไม้อะไรประมาณเนี้ยที่มันแบบว่า ดีๆดีๆหน่อยไม่ใช่ดีๆเขาเรียกอะไรปลอดภัยหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ต่อปลอดภัยต่อผู้บริโภคอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละเราก็ต้องเอามาทำแบบนั้นนะคะ ก็จะต้องมีแบบว่าสูตรฉีดบำรุงให้ผักกรอบด้วยนะ เช่นแบบว่ามีนมมียาคูมี เติมผสมอะไรกันลงไปแล้วก็ไปฉีดผักให้เขาแบบดูกรอบ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีประมาณนี้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการขายการแพ็คทุกคน แต่ว่าทุกวันนี้ก็เห็นมีคนขายออนไลน์ด้วยนะ มีการแพ็ค มีวิธีแพ็คแบบว่า ด้วยอะไรเงี้ย แก้มคิดว่าดีนะคะ ถ้าใครอยากทำเป็น รายเขาเรียกว่าอะไรอะรายรับ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ รายได้ขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมาแก้มก็แนะนำสำหรับคนที่มีเวลาที่ได้เห็นเขาจริงๆนะคะส่วนตัวแก้มถ้าแบบว่ากลับมาดูอาทิตย์ละครั้งไม่ได้เลยทุกคนนะคะ คือแก้มไปเห็นหลายๆที่บางคนเขามีเขาเรียกอะไรโรงเรือนอะแมลงพอเป็นโรคปุ๊บก็ติด เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเฉพาะสำหรับแก้มที่ไม่มี โรงเรือนนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลดีจริงๆนะ ส่วนคนที่ปลูก ลงดินเขาก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละคือต้องดูแลนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้แก้มคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่ได้กลับมาบ้านทุกวันได้ไปสวนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือวันเว้นวันที่เราจะสามารถดูได้ว่าถ้าเขาเป็นแมลงหรือเป็นโรคอะไรเราจะได้ดูจะได้ออกแบบให้ทันท่วงทีนะคะไม่เหมาะกับแก้มเลยนะแก้มก็เลยได้เลิกไปนะคะทุกคน ถามว่ายากไหมแก้มคิดว่าก็ 50-50 อะทุกคนส่วนตัวแก้มคิดว่าปลูกผักมันง่ายแต่มันยากสำหรับที่ต้องใช้เวลาดูแลจริงๆนะคือแก้มแบบอาทิตย์ละครั้งไงมันก็ไม่เหมาะนะคะแต่ถ้าไปดูทุกวันไปส่องอะไรเงี้ยแก้มว่าเหมาะนะคะแล้วก็โอเคด้วยนะก็ได้กินผักกินอะไรด้วยนะคะส่วนการขายก็นั่นแหละทุกคนคือทุกคนก็ต้องโพสต์ขายเดี๋ยวมีเพื่อนคนนั้นคนนี้รู้ว่าเราขายเขาก็อุดหนุนค่ะก็เรื่อยๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะอันนี้แก้มก็แบบตอนแรกที่แก้มทำมาแก้มก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรเอามา ทำเป็นแบบสลัดโลด้วยอะไรเลยค่ะทำเป็นสลัดขายด้วยนะคะก็เลยเพิ่มเติมการขายสลัดขึ้นมาด้วยเนาะอะไรประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละ ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับคนที่เหมาะอ่ะก็คือคนที่แบบไม่ได้ทำอะไรแล้วอ่ะทุกคนต้องได้ดูตลอดตลอดเนาะซึ่งทุกวันนี้นะแก้มเห็นนะคะมีการปรับเปลี่ยนนะจากกล่องนะคะอาจจะไม่เหนื่อยเหมือนแก้มก็ได้นะเพราะว่าแก้มอ่ะใช้กล่องใช่ไหมคะใช้กล่องแล้วคือมันต้องแบบคือมันเหนื่อยตรงที่แบบว่าเราต้องมาปูพลาสติกอีกครั้งหนึ่งนึกออกไหมแต่ถ้าคุณปลูกนิดเดียวกินที่บ้านอ่ะมันได้ทุกคนแต่ถ้าทำแบบว่าขายเยอะๆเหมือนแก้มอ่ะคือมันมีวิธีหลากหลายนะคะซึ่งทำให้มันเป็นแบบว่าน้ำไปเลยแล้วก็ให้ ทำเป็นเหมือนแบบว่าอ่างน้ำใหญ่ๆไปเลยแล้วก็ใช้ โฟมปิดทั้งหมดเลยก็คือให้มันลอยอ่ะไม่ต้องมาแบบว่าเปลี่ยนน้ำทีละกล่องอ่ะมันเหนื่อยมากนะคะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงที่แก้มเห็นที่เขาแบบไปได้รุ่งๆอ่ะทุกคนคือไม่เหนื่อยอ่ะคือเป็นการทำระบบน้ำไหลเวียนอันนี้ จ่ายแพงเจ็บแต่จบเจ็บแต่จบแต่ไฟคุณต้องมีตลอดนะ <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้ไฟปั่นนะทุกคนมันก็จะมีหลากหลายวิธีนะคะก็สามารถค้นหาใน YouTube ได้ถ้าเป็นแก้มเลือกนะตอนนี้แก้มก็จะไม่แนะนำให้ทุกคนใช้กล่องนะถ้าใครที่จะแบบว่าทำขายอ่ะทุกคนแต่ว่าถ้าใครแบบโอเคฉันงบน้อยแล้วก็สามารถทำได้นะคะก็ลองดูสัก40กล่องอ่ะ อย่าเยอะเกินไปนะคะส่วนตัวแก้มนั้นก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นแบบระบบน้ำไหลเวียนอ่ะมันจะสบายเรามากเลยนะคะเราก็มีแค่แบบฉีดพ่นไล่แมลงอะไรอย่างเงี้ยสบายแต่ว่าจ่ายเยอะนะทุกคนก็กว่าจะได้ทุนคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าสบายก็คือจ่ายจบ น้ำคุณก็จะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนเหมือนแก้มมามันเหนื่อยต้องเปลี่ยนน้ำทุกคน จริงๆการเพาะ เมล็ดเพาะผักขึ้นมาเนี่ยมันง่ายมากๆง่ายมากอะจนเรารู้สึกว่าชอบการปลูกผักอะ คิดว่าตัวเองจะแบบเฮ้ยฉันชอบเกษตรแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาทำจริงๆโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยเพราะว่าไม่มีคนช่วยเลยที่บ้านไม่มีคนช่วยเลยค่ะฝากให้ใครไปดูก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยจริงๆจ้างก็ไม่ได้จ้างแล้วก็จะไม่ได้กำไรประมาณนี้นะคะแก้มก็เลยคิดว่ามันยุ่งยากมากๆก็เลยเลิกทำนะคะเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วไม่ได้มีใครมาดูแลช่วยอะไรเงี้ย อาจจะผิดที่เราเลือกธุรกิจที่ผิดเองก็เลยทุกวันนี้ก็เลยได้เลิกทำไปนะคะก็ขายอุปกรณ์ไปหมดแล้วนะคะก็เลยนี่แหละมาหาธุรกิจอะไรที่มันเหมาะกับเราที่สามารถดูแลได้เองเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีคนช่วยนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากทำนะก็ลองคิดดูนะลองแบบเปรียบเทียบกับที่แก้มพูดมานะคะ ถือว่ายากอยู่เหมือนกันแล้วก็ลงทุน อยู่นะเพราะว่าปุ๋ยเราต้องซื้อตลอดอะทุกคน ส่วนใหญ่ที่แก้มเห็นบางคนแบบร่ำรวยกันก็เขาว่ายังไงอะเขาขายอุปกรณ์ขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ แต่ว่าจริงๆขายผักมันก็ได้กินตลอดนั่นแหละทุกคนแล้วก็ ดีด้วยนั่นแหละอะก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะใครที่จะทำเป็นแบบธุรกิจใหญ่เลยคือนั่นแหละครูต้องลงทุนอยู่แล้วก็ใช้พื้นที่เยอะเลยนะคะเพราะว่าผักมันต้องการพื้นที่พอสมควร โอเคนะคะก็นั่นแหละแนะนำไปแล้วนะคะหวังว่าใครจะแบบว่า เป็นแบบว่า ได้รับความรู้ดีๆหรือแบบชอบอะไรแบบนี้นะคะก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ